ข้าวต้ม โอ้ยไปอาบน้ำเลย ไม่ต้องนอนด้วยเลยนะตอนเย็นนะดูดิโอ้ เบิ่งดู พี่น้อง ดู อ้ายสดชื่นจังเลย สิมาสดชื่นสดชื่นอหย่างเบิ่งดู ดำปื้อปื้ออยู่เนี่ย คุณ ป้าอาบน้ำเลย ไฮ โอ้ย อีหลางามบ่ ไปอาบน้ำไป อาบน้ำ เบิ่งสภาพโอ้ย อาบน้ำเลยเร็วๆสกปรกมาก น่ะพอเวลาให้เล่นอ่ะไม่เอา ว้าย คิดยากเว้ยขั้นว่าอาบเล่นนะใครอยู่ <laughs> ไปอาบน้ำเร็วๆลงเอง ลงเอง อ้าย มันแมนอยู่วะ อาบเร็วๆสกปรก อย่าลีลาลูกมาอาบน้ำเร็ว เร็ว มาอาบเร็ว เอ้ย เอ้ย อาบเร็ว มา ลงลงลงเอาขาลง เอ้ย เอ้ย ลงลง เอาลง ทำใจกันเอาลงมาเร็ว ทำเหมือนตะกี้ที่ป้าทำนะทำเร็วๆมาเร็วมาเร็ว ทำ ไม่ ไม่อยากอาบเอาสีนี่ล่ะ โอ้ยบึงไตทองด้วยคุณ ดำปื้อปื้ออยู่เอาสีนี้ได้ไหนเอาเร็วอาบน้ำเร็ว นะ โอ้ยคิดยากใช่ปะ เอาลง อ้ายสวกไปสวก เออ อาบเอง เฮ้ยพ่อเดี๋ยวอาบเดี๋ยว อ๋ออาบไปดีเร็วๆ อาบแล้วเมียตะกี้นะ ล้างนาเหรอเร็วๆอาบไปดีอาบไปดีลูกอาบไปดี อาบไปได้ปะ เสร็จแล้วโอ้ยข้าวต้มมันยังไม่เสร็จ เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วมีอย่างงามบ่ ให้อาบดีๆ มานี่ป๊าป๊าอาบให้ทั้งนั้นน่ะลีลาจริงเลยเราน่ะ มา อ่ะอาบให้ ข้าวต้ม มาไดขนให้มันเสร็จเร็วๆเร็วๆเร็วๆ ไอ้แบบนี้ละ อีหลังงามบ่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแบบนี้เย็นเย็นสบาย มาเร็วๆมาไดขนให้มันเสร็จเร็วๆมา มา มาเร็วๆมาไดขนให้มันเสร็จ เฮ้ยบ่ได้ดอกแบบนี้ละสดชื่นเย็นสบายใจจัง เร็ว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 เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไหนวะ ไหน ต้อม มาไดขนเร็วๆ
หายบ่ได้เอาแบบนี้ละเย็น มากแบบนี้ พี่ลามากแบบนี้
ออกมาเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ
เฮ้ยอย่ามาเหียดอย่ามาซุน บ่ได้
มาเร็ว
เฮ้ยสวบนี่นี่บ่ได้ก็ยังว่าบ่ได้
มาเร็วๆ
เฮ้ยสวบนี่สวบ สวบเนี่ยบ่ได้แม่เฮ้ยบ่ได้ เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้เฮ้ยบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ก็นั่งมาบ่
เป็นว่า
ว่าได้ว่าบ่ได้เฮ้ย เพียงว่าบ่ได้ฮะ
มาได้คนจะไม่สบาย เร็วๆ พร้อม
เฮ้ยสวบเด้บ่ได้ยังว่าบ่ได้อย่ามาจับมาซุน
อย่ามาทำนิสัยเกเรเร็วๆ มา
เฮ้ยสวบเด้บ่ได้แม่บ่ได้
มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็วมาได้ เร็วเร็ว เร็วแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวมา แป๊บเดียวนะมาออกมาเร็ว มาแป๊บเดียว เร็วมาเร็ว แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะลูกนะมาค่ะ มาเร็ว มาเร็วมา แป๊บเดียวแป๊บเดียว เดียว แป๊บเดียวลูกมา
แป๊บเดียวนี่ดีได้เอาตัวได้แป๊บเดียวเฝ้าใดเฝ้าเดียวเด้
มาป้าสัญญาเลยแป๊บเดียวนะนะ มาได้ขนให้เสร็จ
อ้ายบ่ได้บ่ได้เอาแบบนี้เย็นแล้ว
มาเร็วๆพร้อม
บ่ได้
มาเร็วๆมันจะไม่สบาย
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้
มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้
ไม่เอาแม่จับได้เอาแม่จับได้
มาเร็วๆมาได้ขนให้มันเสร็จ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้นี่นี่ นี่ กัดฟ้าน้ำเลยนี่นี่ หมดไล่บ่ เฮ้ย
มาเร็วๆอย่าลีลา บลูบชีบลูบชี มาเร็วๆมาไดให้มันเสร็จ เร็วๆเร็วๆ บือบือได้ปะ มาเร็วลูกมาเร็วๆบ่งบ่บือดอกโอ๊ย ไดให้มันเสร็จเร็วๆนี่นะ
ว่าใด ว่าใด ว่าใดว่าใด
แฮ่ยังมาสวบเลย เร็ว
นี่เนี่ยสวบเลยยา ยาก็ยังว่าบ่ใดบ่ใด นี่
เป็นวัวละ เป็นวัวละ เร็ว มาไดให้มันเสร็จ เร็ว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  มาไดให้มันเสร็จเดี๋ยวนี้ มา เร็วเร็ว เร็ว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  ข้าวต้ม มาไดขนให้มันเสร็จ ดู ก็นั่นแหละทุกคนดูเอา เร็วเร็ว มาไดขนให้มันเสร็จมา มา เร็ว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  เร็วเร็วมา ไดขนให้มันเสร็จเร็ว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 มา มาเร็วเร็ว เร็ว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 ไม่ดื้อไม่ดื้อ มาเร็วเร็วเร็วลูกมา เร็วจะได้แห้งจะได้สวยเร็วเร็วมา มาเร็วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เร็วคนสวย สวยดีป่ะ สวยดีป่ะสวยคักป่ะ สวยที่สุดเลยลูกมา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  ไปตัวเด้ มาไปตัวไปไปได้คนได้คนมามามา เฮ้ยเขินเว้ยเฮ้ยเขินเว้ยมันหยองมันงามไปล่ะ มาพอแล้วพอแล้วมาได้คนได้คน เวลาอาบน้ำเสร็จแล้ว จู้ งามบ่อีหลางามบ่ โอ้สวยจังเลยอาบน้ำเสร็จแล้วนะ โอ้งามแต่ว่า สวยจังเลย เฮ้ยอย่ามาหย่อง <laughs> สวยจังเลยเล่นด้วยหน่อยเล่นด้วยหน่อยเล่นด้วยหน่อย อ้ายหลังงามวะ <laughs> เล่นด้วยหน่อย เล่นด้วยหน่อยนะ นะ นะ เฮ้ยสวนเล่นนี่ว่าให้เรียนว่าให้เรียน <laughs> ขีดทีทุกอย่างมาตบเนาะ มาเล่นด้วย เจ็บเจ็บเจ็บ
นี่สวบได้อย่ามาเอาอย่ามาเอามีเขา
ดูดูดู ตึ้ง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  ตึ้งตึ้ง ตึ้งมีมาให้ได้อ๋อ ตึ้ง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  ตึ้ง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  ตึ้ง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  ตึ้งตึ้งตึ้งเฮ้ย ขี่ว่าให้เย้ เฮ้ยว่าให้เย้ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ตกแล้ว